หนี
อะไรแปลว่าอะไรพี่
เฮ็ดจั่งใดสิวิตหนีกันบ่ให้หวย
ให้พรให้ลูกหลานมีกำลังใจไปซื่อๆก็ได้ครับ
อ๋อ
ว่าแต่หลวงปู่ว่าให้เบิดมันก็เบิดดอกครับหลวงปู่ว่าจ่าสิทธิ์อยู่ครับผม
อืม
นี่งวดรถอยู่สองคันครับ
สิเกี่ยวกับต้นกล้วย
อืม
ต้นกล้วยกกก๋อยกกหยังกกกล้วยก้านกองนะ ของก้นมันกอดจีนไหม
ครับ
พวกเราว่า กล้วยก้านกองนะ
กล้วยกัน
ต้นกล้วย
บนเนี่ย
กกก่อมวยก้านกอง ต้นกล้วยกกก่อยก้านกอง
โอ้ยเขาก็เลยสิไปลง นั่นสิยาก
ไป ไป <laughs> ต้นกล้วย <laughs> เออ
เอาพรซะครับหลวงปู่เอาพรครับ
ขอพรเจ้าหลวงปู่
ขอให้ลูกให้หลานไปร่ำไปรวยให้ครับหลวงปู่ สาธุ
เตรียมรับพรนะครับ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
อันเมืองแทบ
สาธุ
อันเมืองอีหยังบ่ตาโอยเมืองหยังบ่
ครับ
โอ้ใครเทิงอัน หน้าตาคือหน้าพ่อใหญ่ผู้มาตายอยู่ทางบ้าน
ครับ
คือกันคือกันเลยตาโอยอัน สารวันนี่ไหม
ครับ
อันย่ามพระเจ้าเว้ากันแล้วก็เว้าภาษาอย่างแนวนั้นแนวนี้ โอ้ยมาคือกับย่าพ่อใหญ่ผู้ไปตะกี้แท้จริง
ครับสาธุครับ
ๆว่า บ้านเก่าฝาก ปากซองไปจักน้อย
ครับ หลวงปู่ว่า ศาสตร์เก่าหลวงปู่เคยเกิดอยู่ประเทศลาวทั้งฝากปากซองไปนี่ครับ บัดนี้ศาสตร์นี้มาเกิด ครับ ครับ ไปเกิดอยู่เขมร นะครับ ก็เลยมาเป็นหลวงปู่นะครับผมหลวงปู่ก็เลย นึกถึงความหลังสนอกครับเลยเว้าสู่ฟังครับ
อืม